โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผม Shiro Kung เรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะเข้ามาดูใหม่พี่ขอคนละหนึ่งไลค์หน่อยนะครับนะขอสักหนึ่งร้อยไลค์ผมก็ชื่นใจแล้วนะครับแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับนะก็จะเป็นกำลังใจกับผมมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับอ่าแนวนี้นะครับนะผมเองก็จะมาอ่าไอ้นี่นะครับนะมาลองทดสอบดูว่าในยุคปัจจุบันนะอ่านะครับผลปีศาจที่เล่นกับสายดาบได้ได้ได้ดีอ่ะเออนะครับแล้วมีอยู่สามผลที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับก็คือหนวดดำนะครับหนวดดำแล้วก็สายฟ้าแล้วก็ประตูนะครับนะก็คือสามผลหลักๆนี้นะครับนะที่ผู้เล่นในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เล่นกับสายดาบกันนะครับนะอ่าก็จะมีสามผลหลักๆนี้ที่ผมเลือกมานะก็จะเป็นหนวดดำสายฟ้าแล้วก็ประตูนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะมาลองดูว่าอ่าหนวดดำหรือว่าสายฟ้าเนี่ยประตูเนี่ยมันเหมาะกับสถานการณ์หรือว่าล่าค่าหัวหรือว่าเจออะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะแนะนำไปหลักๆคร่าวๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หนวดดำกันก่อนเลยนะหนวดดำเนี่ยต้องบอกว่าเป็น ผลที่เล่นถามว่าเล่นได้ไหมในยุคปัจจุบันผมว่าเล่นเล่นได้นะเล่นกับได้กับหลายดาบเลยนะครับเพราะว่าดาบส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะต่อ combo หรือว่าจะให้มันโดนอะไรเนี่ยมันโดนค่อนข้างยากนะครับแล้วเวลาเราใช้หนวดดำเนี่ยมันจะทำให้แบบว่า combo เนี่ย ง่ายขึ้นอ่ะง่ายขึ้นนะเพราะมันจับล็อกปุ๊บแล้วมันก็จะใช้ดาบเนี่ย combo ต่อได้นะครับนะก็ถือว่ายังพอที่จะมีประสิทธิภาพได้อยู่แต่ข้อเสียมันหลักๆเลยเนี่ยนะครับคือหนวดดำเนี่ยมันโดนขัดง่ายนะครับมันโดนขัดง่ายพอนะครับแล้วมันแดดได้แค่ทีเดียวนะมันทำให้แบบว่าหนีหนียากนะครับเวลาเราเจอผลโกงๆหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะหนียากนะครับแล้วก็ดูดยากด้วยนะครับผมแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างนึงเลยเนี่ยคือมันจะโดนเผ่าตื่นเคาน์เตอร์ง่ายนะครับพวกเผ่าตื่นที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์รอบตัวนะครับอย่างเผ่ากูลเผ่าสกายเปียนะครับไซบอกอย่างเงี้ย นะครับนะแล้วก็ ไอ้พวกเผ่าเล่นเผ่ามิงเวลาวิ่งมีพายุใช่ไหมเออนะครับแล้วมันจะทำให้หนวดหนวดดำเนี่ยดูดเผ่าตื่นไม่ได้นะครับดูดยากนะครับ มันจะมีแค่ไม่กี่ผลนะครับที่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กี่ผลมันจะมีแค่ไม่กี่เผ่านะครับที่หนวดดำเนี่ยมันดูดไม่ได้นะครับอย่างเช่นอ่าเผ่าปลานะครับแล้วก็เผ่ามนุษย์เนี่ยไอ้ไอ้สองเผ่าเนี่ยมันจะโดนหนวดดำดูดได้นะครับนะอ่าแล้วหนวดดำก็จะ combo ได้ง่ายนะครับนะนอกนั้นเนี่ย เผ่าตื่นอย่างอื่นเนี่ยนะครับเวลาเปิดเนี่ยหนวดดำมันจะดูดยากนะครับ อย่างเช่นอ่าไซบอกเนี่ยถ้าเกิดเขาเปิด skill เผาทีก็หลุดเลยนะครับหลุดได้ทันทีเลยนะนะครับแล้วก็โดนสายฟ้าช็อตอีกคือมันจะ combo นานไม่ได้นะครับแล้วเผ่ากูลเนี่ยเวลาดูดนานๆก็โดนไอ้ค้างคาวหรืออีกาเนี่ยจิกนะครับเออมันก็ทำให้แบบว่าเล่นเนี่ยยากนะครับทำเป็นเล่นไปนะเออแต่ว่าหนวดดำเนี่ย combo ได้กับหลายดาบจริงนะครับนะไอ้นี่ก็ combo ได้สองดาบคู่โอเด้งนะครับสามดาบโซโลก็ combo ได้บัดดี้ทอย combo ได้คาเวนเดอร์ combo ได้นะครับเรนโงคุก็ได้เซเบอร์ก็ได้ชิซุยก็ได้คุชิตะก็ได้ครับยามะก็ได้ดากอนเฮเลนก็ได้ได้หมดเลยนะครับคือต้องพูดจริงๆว่าหนวดดำ combo กับได้ได้ทุกดาบเลยนะครับจริงๆนะเออก็ถือว่าเหมาะกับคนที่แบบว่าชอบ combo สายดาบแบบว่าทุกดาบอ่ะเออนะครับว่างี้ดีกว่านะอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูผลต่อไปกันเลยดีกว่านะอ่ะผลต่อไปนะครับสายฟ้า นะพูดถึงสายฟ้าเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสายฟ้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนก็เล่นค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับนะอ่าเพราะว่าผลสายฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแก้เอ่อพวกแบบว่าเผ่าตื่นที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์รอบตัวได้ดีขึ้นนะครับเวลาแบบว่าเรา เราจะหนีใช่ไหมอ่าเราจะหนีหรือว่าเราแบบเจอพวกผลจิ้งจอกผลทีเล็กผลแมมมอสอะไรเงี้ยผลสายฟ้ามันจะ dash ได้ค่อนข้างเยอะนะครับนะอ่าได้ dash ได้สามทีนะแล้วเวลาเรา dash ได้สามทีเนี่ยเราจะอ่าหนีหนีพวกแบบว่าผลช้างผลทีเล็กหรือว่าอะไรพวกเนี้ยได้ได้ดีนะครับนะในแบบในการตั้งหลักนะครับแล้วก็สู้นะครับแล้วเพราะว่าผลสายฟ้าเนี่ยมันมี skill ที่ มีวงกว้างค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่น skill X นะครับแล้วก็ skill V อย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเราปาบอลทีเขาก็โดนได้เหมือนกันนะเวลาแบบเจอพวกแบบผลโซออนสัตว์ป่าตัวใหญ่เงี้ยนะครับนะถือว่าดีนะแล้วเวลาเราเจอแบบว่าเผ่าสกายเผ่าเผ่ากูลหรือว่า เผ่าไซบอร์กอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันไม่จำเป็นต้องกดค้างเหมือนหนวดดำไงเออคือแบบปึ๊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 บอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ อ่า combo ต่อต่อเขาได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าระยะใกล้ของเขานะครับประมาณนี้นะผลสายฟ้าก็เป็นอีกหนึ่งผลที่สามารถเอามาสู้แบบรับมือกับพวกไอเผ่าตื่นที่แบบมีเอฟเฟกต์รอบตัวได้ได้ดีมากๆนะครับนะแล้วเวลาเราแบบว่าเราเล่นเผ่าตื่นใช่ไหมอ่าสมมติเราเปิดเผ่าตื่นเนี่ย ไอพวกสายฟ้ามันก็จะมีเอ่อ damage นะครับนะอ่าพอมันมี damage ปุ๊บเนี่ย เวลาเราปาบอลหรือว่าเราอย่างเงี้ยโดนเนี่ยเขาก็เจ็บนะคือเขาเจ็บเลยนะเพราะว่าเวลาเราเปิดเผ่าตื่นทุกอย่างมันมี damage หมดแล้วมันจะแล้วเขาจะเจ็บนะเวลาเราปาบอลใส่หรือว่าอะไรยังไงใส่เนี่ยนะครับแล้วสายผลสายฟ้ามันก็ โดนค่อนข้างที่จะง่ายอยู่พอสมควรนะครับนะเล่นต่อจนตายอ่ะเออว่างี้ดีกว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สายฟ้าเนี่ยถือว่าโอเคนะเล่นกับสายดาบในยุคนี้นะครับนะดาบหลักๆที่เล่นกับผลสายฟ้าดีๆก็นี่ครับดาบคู่เด้งนะอ่าสามดาบโซโลก็ได้อ่านะบัดบัดดี้ซอสถามว่าได้ไหมได้นะแต่ว่าต้องเก่งระดับหนึ่งนะครับต้องแม่นนิดนึงนะถ้าไม่นับว่าใช้ bug นะเออไอเรื่องใช้ bug นี่ผมไม่พูดถึงนะคาเวนเดอร์ถามว่าได้ไหมได้นะครับถ้าเล่นสายตอดเนี่ยคาเวนเดอร์เล่นกับสายฟ้าก็ได้ เรนโงคุถามว่าเล่นกับสายฟ้าได้ไหมเล่นได้นะแต่ว่ายากนะครับถ้าให้ดีเรนโงคุผมว่าเล่นกับเอ่อหนวดดำดีกว่านะครับเซเบอร์นี่ไม่แนะนำนะครับเซเบอร์นี่ไม่แนะนำเล่นกับสายฟ้านะครับเพราะว่าเซเบอร์มันต้องเล่นกับหนวดดำจริงนะถ้ามันอยู่ระยะไกลเนี่ยมันจะ combo ไม่ติดคีนะครับสำหรับเซเบอร์นะอ่า ชูซุยเล่นกับสายฟ้าได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ว่าต้องมี เอ่อ skill แล้วก็มีความชำนาญนิดนึงนะครับก็คือแบบว่าสมมติอ่ะ เนี่ยนะครับ ตันปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เราก็ เอ็กซ์ ชิซุยลงไปประมาณนี้นะครับเน้นดักอ่ะเออเน้นดักนะครับเน้นดักแล้วเน้น combo รอแบบรอสวนอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะบุกก็ได้นะครับแล้วแต่ นะทูชิตะถามว่าเล่นกับสายฟ้าได้ไหมได้นะผมว่าได้แต่ว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าทูชิตะมันเป็นแบบดาบ combo ซึ่งซึ่งหน้านะครับจะต่อระยะไกลก็ได้แต่เพียงแค่ว่า damage มันจะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อ่ายามะอันนี้ก็กลางๆผมให้กลางๆไปนะครับแต่ดากอนไฮเดนนี่ถามว่าได้โอ้ดากอนไฮเดนได้ครับแม่งได้ทุกผลน่ะเพราะว่า เนี่ยแค่ skill มั่วๆก็ได้แล้วนะครับเราเล่นกับสายฟ้าปึ๊บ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 ไปปึ๊บมาเงี้ยนะครับแล้วก็ skill โดนแล้วมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเออก็ถือว่าผมแนะนำนะ Dragon Hidden ผมแนะนำกับสายฟ้าเลยนะครับแนะนำมากพูดจริงนะครับ โยรุกับสายฟ้าถามว่าได้ไหมได้นะครับโยรุกับสายฟ้าได้คล้ายๆไดชิซุยเลยครับต้องมี skill นิดนึงนะครับ skill play ค่อนข้างสูงนิดนึงนะ ก็เหมือนแบบเซตแบบว่าพวกที่เขาใช้ wall can แบบ no skill ดูดเมื่อก่อนนั่นแหละนะครับว้าไปเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะอ่ะโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายอันนี้ละนะครับก็คือผลประตูนะครับนะอ่ะผลประตูนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นผลที่นิยมมากที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ละที่เล่นกับสายดาบนะครับนะไม่ว่าจะเผ่าอะไรหรือว่าจะเล่นดาบอะไรเล่นกับผลประตู ทุกคนเลยนะเกือบทุกคนเลยนะครับนะก็มันจะมีอยู่สามผลหลักๆนี่แหละนะครับนะหนวดดำสายฟ้าประตูนะครับที่เล่นกันบ่อยนะครับประตูนี่ก็ถือว่าเจอเยอะนะครับนะไปที่ไหนแล้วก็เจอส่วนใหญ่นะครับนะผลนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นผลที่สามารถ สวนได้ทุกอย่างนะครับนะสามารถเคาน์เตอร์อะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะครับนะมีลูกเล่นเยอะนะครับแล้วบางคนเล่นกวนตีนนี่แม่งก็กวนตีนชิบหายไววอดนะครับผมพูดจริงๆนะพูดตรงๆเลยนะครับ ก็อย่างเช่นแบบว่าพาแบบพาวับลงลาวาเงี้ย นะครับนะเนี่ยวับลงลาวาแล้วก็จับยัดกดลงไปในลาวาแล้วตายอ่ะเงี้ยนะคือคือกวนตีนนะครับนะไอ้ผลประตูนี่ผมเป็นผลที่แบบ ใครเจอผมบอกแล้วแม่งก็หัวร้อนนะครับจริงๆนะแล้วเวลากด skill V เข้ามิติเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับนะ แล้วเรารอออกเนี้ย อ่ะพอเรารอออกตรงนี้ใช่ไหมนะครับเรารอ combo เงี้ยนะครับ เรียบร้อยเลย นะครับคือแล้วเนี่ยแล้วดู cooldown ครับ เนี่ยแล้วแม่งก็กดใช้เด็กรอบนึง เวลามันหนีบออกมานะครับผมถึงบอกไงว่ามันเป็นผลที่กวนตีนสุดๆนะครับไอ้ผลประตูเนี่ยนะเอาจริง นะครับแล้วถ้าเกิดเล่นกับเผ่ากูนี่มันจะ cooldown ไวกว่านี้นะนี่ผมนี่ผมเล่นกับเผ่าปลานะนะครับนะทุกคนคิดดูถ้าเกิดเล่นกับเผ่ากูมันลด cooldown ยิ่งกว่านี้นะครับน่ารำคาญมาก นะครับเอาจริงๆนะแล้วก็มีหายตัววิบวับปุ๊บฟับไปมาเนี่ยเล่นกับหมัดก๊อตเนี่ยนะครับแล้ว combo เนี่ยโอ้โห น่ารำคาญนะครับเอาจริง นะแล้วดาบหลักๆที่สามารถ combo กับ ไอ้เจ้าผลประตูได้เนี่ยนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นในนี้นะครับนะอ่ะดาบคู่โอเด้งนะครับอ่ะดาบคู่โอเด้งนะ นะครับแล้วก็ไอ้ดาบนี้นะครับดราก้อนไฮเดนอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เข้าเข้าเข้าแน่นอนนะครับเข้ากับผลประตูแน่นอนจริงๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับ อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เข้ากับผลประตูที่ผมจะบอกเนี่ยนะครับลืมไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ Gravity Cane ผมพูดเลย นะครับแม่งเป็นอะไรที่เกรียนชิบหายไววอดนะครับเล่นกับ Gravity Cane เนี่ยไอ้ผลประตูเนี่ยนะครับ คือแค่มันหายตัวแล้วมันก็แบบเล็งใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในระยะเนี่ยนะครับขอแค่มันระยะถึงนะครับแล้วมันก็กด skill Z ดูดมาอย่างเงี้ย นะครับโอ้โหคือเรียบร้อยเลยครับโดน combo เลยนะบางคนเล่นกับเผ่าไอเผ่ากูนแล้วก็หมัดกูนเนี่ยโอ้โหคือแบบ มึงกะจะแบบไม่ตายเลยไงวะคือแบบมึงกะจะเอาเป็นอมตะเลยอะว่างั้นนะครับจริงๆนะคือน่ารำคาญมากผมพูดเลยครับไอผลประตูเนี่ยก็ถือว่าถ้าเกิดเราเจอแบบว่า พวกผลของโกงจริงอย่างคิซึเนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผลประตูค่อนข้างที่จะรับมือได้ได้ดีมาก นะครับรับมือได้ดีเลยล่ะโอเคแล้วก็มีเอ่อแมมมอสทีเล็กอะไรพวกเนี้ยนะครับนะที่ผลประตูเนี่ยรับมือได้ค่อนข้างดีคือผลประตูเนี่ยรับรับมือของโกงได้ได้ดีเลยแหละนะครับไม่ว่าเป็นพวกผลเสือผลอะไรพวกเนี้ยโอ้โหผลประตูนี่คือแทบจะรับจบเลยก็ว่าได้นะครับคือบางคนแบบ <coughs> ผมมาพูดตรงๆนะบางคนมันเล่นแบบ no rule อ่ะเออ no กฎอ่ะก็คือแบบ เวลามันจะตายมันก็ warp หนีอ่ะเออพูดจริงๆเลยนะในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับนะมันเล่นแบบ no rule แบบไม่สนใครอ่ะนะครับมันก็ warp หนีไปรีเลือดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเลยก็เลยแบบมันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนเล่นผลประตูเยอะเพราะว่ามันหนีได้ นะครับบางคนมันเล่นแบบไม่แฟร์แบบหนีอย่างเงี้ยเออผมก็ไม่ได้ว่าหรอกนะมันเป็นเรื่องธรรมดาของเกมนี้ไปละนะครับแต่ก็นะ นะครับนั่นแหละผมถึงได้ บอกไงว่ายุคนี้ผลประตูอ่ะมันค่อนข้างที่จะเล่นเล่นดีแล้วก็เล่นง่ายนะครับก็ถือว่าใครที่เจอของโกงเนี่ยเอาประตูไปเคาน์เตอร์ก็ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปโดยรวมนะครับแล้วก็คือหนวดดำเนี่ย นะครับเน้นแบบว่า combo แบบสำหรับคนที่เล่นสายดาบเริ่มต้นนะครับส่วน สายฟ้านะครับเริ่มที่แบบว่าเล่นกับคนที่แบบเล่นสายดาบมาสักระยะหนึ่งละนะครับแบบว่าเรามี skill ความแม่นของดาบแล้วอะไรอย่างนี้นะครับนะอ่ะส่วนประตูนี่ก็เน้นสวนกับพวกของโกงนะครับนะอย่างเช่นแบบเราเจอผลของโกงเนี่ยเราก็หยิบประตูไปเคาน์เตอร์ได้นะครับแล้วก็เน้นเล่นสแปมอย่างนี้ก็ได้นะครับนะคือเล่นไม่เหอะนะครับแล้วใครจะร้องว่า runner ก็ช่างแม่งนะครับพูดจริงๆในยุคนี้ นะเล่นได้หมดอะเล่นไปเหอะ นะครับเพราะว่าบางคนมันเล่น no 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 rule หรือ no สน no กฎอะเออนะครับเยอะจริงๆผมก็เลยแบบเออช่างแม่งนะครับนะอยากเล่นอะไรก็เล่นไปเหอะผมไม่ได้สนใจละ ใครจะว่าไม่แฟร์อะไรยังไงผมไม่สนใจอะนะครับแล้วแต่เลยนะเอาจริง มันก็แค่ map map นึงอ่ะเออจริงๆจังไปทำไมวะนะครับไม่ได้อินกับแบบเลโก้อ่ะให้พูดจริงนะครับเออ นี่แม่งผมพูดเออกูว่า cast เกมเลโก้ลงช่องนะครับนะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับมันก็เรื่องจริงอ่ะเออนะครับผมอะไรที่แบบเป็นความจริงผมก็พูดหมดอ่ะนะครับ นะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวดีกว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่เจมไป อ่าเป็นบอดี้การ์ดนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราจะเล่นสามผลเลยนะหนวดดำสายฟ้าแล้วก็ประตูนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าป้ายโอ้ทุกคนครับตอนนี้ผมเจอเซิร์ฟเดือดว่ะดูดิค่าหัวเนี่ยนะครับให้ซูมให้ดูอ่ะอ่ามีประตูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมน่าจะเล่นหนวดดำไม่ได้แล้วเซิร์ฟเนี่ยมีไซบอร์กมีอะไรด้วยเราขอแจมด้วยดิพวกนาย พวกนายเราขอแจมด้วยมาเอาสายฟ้ามาก่อน เฮ้ยแต่ถ้าเป็นน้ำแข็งอ่ะหนวดดำจะไอ้นี่ง่ายเอ้ย โอ้โหเผาปลาไอ้เชี่ยตีไม่เข้าก็ว่าอยู่มันหนาเตอะเลยเฮ้ยกูรัด รัดได้ป่าวะ มันเปิดพอตื่นเปิดพอตื่นทำไม เฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย กูจะตายแทน มันไม่ตายว่ะเมื่อกี้มันอึดจะโอนเผาตื่นเอ้ยไม่ใช่ดิมัน skill เผาปลาครับทุกคน พีชีพ โอ้โหโดนนะน่ะโดนนะแต่มันแต่มันไม่มันไม่ตายเลยโอ้น้อยใจเหรอแม่งไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะไอ้นี่เปิด พี วี พี ป่ะเอาไม่ได้เปิด พี วี พี หรอโอ้แล้วมัน
นี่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 ไอ้ยี่สิบเจ็ดเดือนเปิดเนี่ยตอนหลังเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะมีคนตามหลังมา เอ้ยมันจะพาผมว้าไปที่อื่นกูไม่ไปครับเนี่ยเห็นป่ะผมบอกแล้วนะครับคนมันเล่นไอ้แบบว่ามันไม่สนกฎอยู่แล้วอ่ะเห็นป่ะมันพาผมไปที่อื่นแต่ผมไม่ไปนะครับคนตีนเยอะนะครับไอ้พวกผลมาตรงผลประตูเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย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 ว้าไปอีกละ แล้วไอ้สกายเปียร์มาจากไหนวะเนี่ย นี่ไงกูใส่เลย แค่นั้นแหละนี่ไงโดนไปด้วย เอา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 โดนขัดดินี่ไง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะชัดแน่ยังไงครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยลาวาลาวาไอ้เหี้ยพากดลาวากูตายไอ้สัตว์แล้ววัดออกไม่ได้ด้วยโอ้โห พี่เจมดูมันไอ้เหี้ยโคตรกวนส้นตีนอ่ะขำกูอีกเออดีจริงๆไอ้สัตว์ อะไรของมึงอะไรของมึง เจ็ด เอ็ม ไอ้สัตว์ไม่รู้มันลุมผมหรือเปล่านะพี่เจมผมว่ามันลุมผมว่าที่ไอ้เกาะนี่ร้อนเย็นทางท่าศาสตร์เอ้ยเปิดพอตื่นพี่ อะไรอะไรกูวาร์ปออกครับเอ้าจะตายเองนะน่ะเอ้า ลุมลุมลุมผมสามตัวเนี่ยนี่ลุมผมสามตัวแล้วน่ะ อะไรอะไรจะแช่อะไร นะนะมีจะดูดด้วย อ่ะโดนไปดิ ไอ้นี่รอแช่ผมอยู่ นะมีมีเสกจงเสกเจ้า เฮ้ยจะตายตัวหนึ่งนะน่ะ เอา เอาเผาตื่นเลยเหรอ อุ้ยเผาตื่นเลยเหรออุ้ยไม่เผาตื่นตายนะกูบอกเลยเมื่อกี้ เอ้ยไม่เผาตื่นตายนะเมื่อกี้ นะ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 มีพาเข้ามาตรงประตูเป็นไง อ่ะกูออกมา ไม่เผาตื่นตายนะเมื่อกี้มีเข้ามาตรงประตูโถ เอายังไงยังไงยังไง นี่ต่อให้เสกเจ้านะอ่าน้องผมมาละยังไง นี่ต่อให้เสกเจ้านะเนี่ยเอ้า อ่าเดี๋ยวกูเสกบ้างเสกติดไหมไม่รู้ พี่เจมส์พี่เจมส์มาพี่
อ่าอ่าอ่า
เทแชมป์เข้ามาละ
เดี๋ยวพี่เปิด
โอ้โห
นะครับ
ขนาดลุมผมจะตายตัวหนึ่งอ่ะถ้าไม่ไปพอตื่นตายนะผมบอกเลยเมื่อกี้ นี่ไงจะตายละหนีดูดิดูนี่ดูหนีนี่ไงตายโง่โดนกดน้ำไอ้ควาย ไหนลุมกูสามหนึ่งจริงปะเนี่ยเดี๋ยวช่วยแชมป์ก่อนผมต่อให้เนี่ยแชมป์ค่าหงค่าหัวน้อยกว่าผมอีกน่ะดูดิ เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย ตายโง่ไอ้ควาย สามหนึ่งจริงปะเนี่ยสามสองจริงนะเอ้า ลุมโอ้โหนี่สามต่อสองนะ อะไรมึงขำเอาขำไปดิมึงขำออกไหมทีเนี้ย เฮ้ย ตายโง่ไอ้เหี้ยนี่ไงมึงอะไรขอแบบลุมหนักๆดิอยากแบบโดนลุมหนักๆว่ะ สนองกูทีดิ นี่ไงโดนไปดิ ไอสัตว์ประสบการณ์การโถมมึง มาสู้อะไรยุคเก่าอย่างพวกกูวะนี่ไงเอาโดนไปอีกดิอ่ะ มึงมาดิมามึงวัดกับกูมา ใคร family กว่ากันอ่ะมา อะไรอะไรกดลาวาอะไรอ้าวกูตามด้วย เดี๋ยวผมจะรอมันออกมานะ โอ้โหปาบอลเลยระยะไปไกลว่ะไม่คิดว่ามันจะออกมาอย่างนั้นเอ้าเอาดูดิเข้าประตูไปโดนจะโดนน้องผมฆ่าตายทุกคนน้องผมฆ่าหัวมาลินสี่สี่เอ็มอะไรของมัน เอ้า warp มานี่ warp มาเกาะแรกอะไร อะไร อะไรของคุณครับเอ้า อะไรเข้าประตูทำไมเข้าประตูทำไมน่ะ เข้าประตูทำไม เอาโดนดิ เอา skill เผาเลยเอาอะไร นี่ไงกูขึ้นเลยอะอะไรเข้าเองเจ็บเองอะไรของคุณน่ะเอ้านี่นี่คือนี่คือลุมจริงแล้วใช่ปะ ทุกคนครับอันนี้คือคือลุมจริงๆแล้วใช่ปะอันนี้คือคือลุมจริงๆใช่ไหม มันไม่มันไม่แบบหนักกว่านี้แล้วหรอ อะไร ทำอะไร เนี่ยโดนน้องผม combo เอ้าอะไร คือพอพอคนเท่ากันแล้วคือไม่ไม่ไม่เก่งแล้ว เอ้าเพียกูโดนขัดอีกเอ้าพูดไปพูดมากูโดนขัดแล้วน่ะเอ้า อะไร เอาตายเอามีคนตายโดนน้องผมฆ่าตายเออ อะไรของคุณครับเอ้า เอาโดนอีกกูต่อยเนี่ยเอาต่อยธรรมดาด้วย โอ้หนีเลยอะเล่นหนีแบบไอตอนที่ผมหนีเมื่อกี้เลยอะนี่แหละไอสัตว์ พอพวกมึงเสียเปรียบมึงก็จะหนีแบบแบบกูเมื่อกี้ เอาโดนไปอีก นี่ไงโดนไปอีกดิ อะไรอ้าวอ้าวยังไง อ้าวเรามีพี่เจมมาแล้วอ้าวสามสามเท่ากันแล้วนะ ไหนดูดิ สามสามเท่ากันแล้วจะเก่งมันงี้ป่ะ เดี๋ยวปาบอลช่วยน้องผมกัน นี่ไงกูปาบอลขัดด้วย โอ้ดูดิเล่นบงเล่นบั๊กด้วยอ่ะนี่ไงตายดิอะไรของคุณครับ มาเล่นบงเล่นบั๊กอะไรยิง buddy sword เนี่ยมันก็ยิงอยู่เลยระยะไกลงั้นเล่นแต่บั๊กเอาเอาอะไรอะไรเอ้ายังไง เอี้ยสู้ไม่ได้เล่นเล่นไปหนีหนีไปยิงบั๊กเว้ยเอ้ยจะตายน่ะมีคนจะเอาจะตายแล้วน่ะ เฮ้ยโอ้โหมีเคนไอ้สัตว์ โอ้โหเฮียมันจะตายแล้วแม่งมีเคน ถ้าไม่มีนะมึงตายเอ้า เอ้าดูดมาให้ตายเอ้าดูดมาให้ฆ่าอะไรเนี่ย
ตายตายไอ้ไอ้ยี่สิบเจ็ดล้านตาย
ดูดมาให้ผมฆ่าเอง
แม่งเขาโบยังกากไอ้
<laughs> เฮ้ยไปไหนวะโอ้โหไม่เข้าประตูหนีไอ้สัตว์ไม่งั้นตายนะมึงกูบอกเลย เอาเอาอะไรอะไรเอาหลบดิ นี่ไงตายเรียบร้อยไม่มีเพื่อนก็ไม่เก่งไอ้น้ำแข็งเนี่ยกูบอกเลย มาทำไมเหมือนมาให้ฆ่าฟรีอ่ะ นี่ไง ตายแล้วพี่ตายแล้วเดี๋ยวผมแช่ไอ้นี่ให้เฮ้ยโดนโดนโดนพี่โดนโดนโดน ตาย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 
จะตายไหม
นี่ไงสัตว์โดนไปดิเฮียโอ้โหดูหนีดิไอ้เหี้ยอยู่ตัวเดียวไม่ไม่กล้าสู้เอาหนี อยู่ตัวเดียวไม่กล้าสู้วะเนี่ยเอ้าโอ้โหดูดิอยู่ตัวเดียวไม่กล้าสู้ไอ้เหี้ย โอ้โหไม่เห็นเก่งเลยเก่งเหมือนตอนลุมสามตัวหน่อยดิคือไม่มีเพื่อนคือไม่ไม่สู้อะไรแล้วไงยิ้มอะไรยิ้มอะไรบอกโอ้โหภูมิใจโอ้ภูมิใจเนาะไอ้เหี้ย ถ้าสาวเอ็มได้กดลาวาเล่นบั๊กเออภูมิใจนะเออผมไม่รู้หรอกว่าภาษาเวียดนามมันหมายถึงอะไรนะครับแต่ผมกูคิดอย่างนี้ไว้ก่อน เนี่ยมียงมียิ้มโอ้ภูมิใจเนาะภูมิใจภูมิใจเนาะเออภูมิใจจังเลยครับ เล่นแบบกดลาวาเนาะแล้วก็แบบเล่นบั๊กเออภูมิใจภูมิใจ ปรบมือครับปรบมือภูมิใจภูมิใจจริงๆผมไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไรผมคิดอย่างนี้ไว้ก่อนเลย คือเพอร์เจอร์พิมพ์ไม่หยุดอ่ะ นะครับจริงๆ เพอร์เจอร์อ่ะเออพิมพ์ไม่หยุดอ่ะ โอ้โหมีเรียกวิญญงวิญญาณโอ้โหโอ้โห โอ้โหมีเรียกเรียกวิญญงวิญญาณด้วยเชดเค โอ้โหผลผีว่ะผล ghost ว่ะ เอ้าเอ้าหายตัวครับเอ้างงดิหายไปไหนเอ้า เอ้าหายไปไหนครับ งงดิ เอ้าตายโดนผม skill X สด
<laughs>
อะไรน่ะ
เฮ้ยพี่ตายวะน่าจะ
เฮ้ยทันป่ะพี่อุ้ย
ไปเกือบเกือบ
เกือบเกือบเกือบ
แปลงร่างละ
เนี่ยผมพามันดึงเข้าประตูอยู่
มัน วี ซี อ่ะ
สกายเปียตายแล้วพี่ตายแล้วเรียบร้อยโดนพี่โดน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 
ตาย
ตายเรียบร้อย เนี่ยยังเนี่ยเขายังเพอเจอไม่เลิกนะดูดิดูในแชทเนี่ย โดนโดนโดนเรียบร้อยตาย
ตายตายตาย
เหมือนมันเป็นตัวประกอบให้ฆ่าฟรีอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคือต้องต้องบอกเลยว่าคือมันมันโถมกันเยอะอ่ะเออนะครับคือคลิปนี้ผมพูดตรงไม่ได้ไม่ได้หนึ่งหนึ่งกับใครเลยครับ <laughs> กูโดนลุมโดนโถมนะครับก็โถมกันยาวยาวมากนะครับ นับว่าเป็น long battle เลยก็ได้การต่อสู้ที่ยาวนานนะครับคือ ยังไงผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้หรอกผมอ่านภาษาเวียดนามไม่ออกหรอกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คนเวียดนามมันพิมพ์อะไรไปนะครับแต่ก็ คือผมคิดในในแง่ toxic ไว้ก่อนนะมันมันต้องพิมพ์ด่าอยู่แล้วนะครับก็เลยนั่นแหละผมก็ขออนุญาตเลื้อนแบบเต็มระบบนะครับ นั่นแหละนะ โอเคก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับสามผลเนี่ยหนวดดำแล้วก็สายฟ้าแล้วผลประตูเนี่ยนะครับแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบนะครับถ้าคิดว่าเล่นอันไหนไหวก็เลือกอันนั้นแหละนะครับถ้าเกิดจะเล่นกับสายดาบนะ ผมก็แนะนำแค่นี้แหละ นะครับ แต่คลิปนี้ส่วนใหญ่ผมจะเล่นสายฟ้ากับประตูเห็นไหมเพราะว่าหนวดดำมันดูดยาก ก็ที่เราเจอเนาะพี่เจมส์วันนี้ก็คือเผ่าไซบอร์กใช่ป่ะแล้วก็เผ่าสกาย
ใช่ใช่
เออหนวดดำมันดูดไม่ได้นะครับ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผม